วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานตู้ดิจิตอลมินิออนไลน์นะครับ ซึ่งออนไลน์แบบไร้สายนะครับ ต่อเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ได้จากทุกที่นะครับ ในโลกนี้เลยครับ ใช้ไฟไปจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ขั้นแรกนะครับ การใช้งานระบบจะมีคีย์การ์ดแบบนี้ให้นะครับ อ่า เราก็ มาวางที่ตัวอ่าน card reader แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลทะเบียนลงไปครับ อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า เขียนข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำคีย์การ์ดนี้นะครับ ไปจ่ายน้ำมันนะครับ อ่า ผมทดสอบผมจะเติมห้าลิตรนะครับ กดลิตร อ่า สั่งสตาร์ทเครื่องยังไม่จ่ายน้ำมันนะครับ ถ้าถ้าเราไม่แตะคีย์การ์ดแบบนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ผมจะแตะคีย์การ์ด พอแตะปุ๊บเครื่องจะจ่ายน้ำมันนะครับ อ่า เมื่อครบห้าลิตรปุ๊บ ตัวนี้เราสามารถ print slip ออกมาได้นะครับ กด print slip นะครับ มาดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับ ทะเบียนที่เราแตะไปนะสี่ห้าสามสองนี่นะครับปริ้นออกมาได้นะครับ เวลาวันที่นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาดูที่โปรแกรมกันนะครับ ตอนนี้ว่าข้อมูลออนไลน์เข้ามาหรือยังนะครับ ก็มาดูในส่วนของโปรแกรม อ่า ตอนนี้ข้อมูลที่เราเติมเมื่อกี้เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ในในส่วนนี้ก็จะมี ด้านซ้ายก็จะเป็นแถบสถานะการเติมนะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อมูลรายละเอียดการใช้งานนะครับ เราเลือกเครื่องถ้ามีหลายเครื่องเลือกเครื่องได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เลือกวันที่ที่เราต้องการดูข้อมูลอย่างนี้นะครับ เลือกรวบรวมข้อมูลอย่างนี้ หรือเลือกเป็นรายรายทะเบียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เช่น สี่ห้าสามสอง อย่างนี้นะครับ หรือจะเลือก อย่างนี้นะครับ ข้อมูลจะขึ้น เราสามารถส่งออกเป็นไฟล์ Excel ไปใช้ได้ หรือว่าพิมพ์ออกก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ข้อมูลที่เราเติมเมื่อกี้นะครับ ทะเบียน สี่ห้าสามสอง ออนไลน์เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า ห้าลิตร ลิตรละยี่สิบห้าบาทนี่นะครับ เป็นเงินตอนนี้เวลาอย่างนี้นะครับ การใช้งานจะเป็นแบบไร้สายนะครับ สามารถเชื่อมโยงได้กับทุกที่นะครับ